สำหรับคนที่แพ้โรลออนอยู่นะครับ ต้องหยุดใช้โรลออนไหม หยุดใช้โรลออนก่อนเลยครับ หยุดนานเท่าไหร่ หนึ่ง สัปดาห์ครับ เป็นอย่างน้อยต้องหยุดดูอาการครับ ว่าหลังจากหยุดแล้วอาการดีขึ้นไหม แล้วจะจัดการกับกลิ่นตัวยังไง ในเมื่อว่าเราก็เป็นคนที่มีกลิ่นตัวแรง ต้องไปทำงานกับเพื่อนร่วมงาน เพื่อนร่วมงานก็คงรับไม่ไหว ถ้าหากว่ากลิ่นตัวเราออกในขณะที่เราไม่ใช้ผลิตภัณฑ์กลิ่นกาย วิธีการนะครับ เราก็ใช้ในกลุ่มที่เป็นผ้านิ่มๆ ผ้านิ่มๆครับ เวลาที่ใช้นะครับ ใช้สำหรับในการซับระหว่างวันครับ ซับบริเวณรักแร้ บรรเทากลิ่นให้ลดลงครับ แต่ไม่ใช่การถูการขัด ตอนนี้รักแร้เรามันแพ้อยู่ใช่ไหมครับบอบบางอยู่ ถ้าเราไปถูแรงๆปุ๊บอาจทำให้เกิดการเดินการลอกของผิวหนังส่วนนั้นได้ครับ และทำให้เกิดเป็นแผลหรือรอยดำเกิดตามมานั่นเองครับ จึงไม่แนะนำให้ทำ แต่ถ้าหากว่าบางคนที่มีกลิ่นตัวแรงจริงๆ ผมก็แนะนำว่าให้ใช้สบู่ครับทำการฟอก เฉพาะจุดนะครับ เพียงเท่านี้นะครับกลิ่นก็ลดลงไปเยอะแล้วครับ จุดที่เกิดการแพ้ดีขึ้นแล้วนะครับ แน่นอนครับว่าอันเดิมใช้ไม่ได้แล้วครับ ถ้าขืนเรายังใช้อีกนะครับ ก็จะทำให้การแพ้ต่อเนื่องถูกไหมครับ ดังนั้นวิธีการเลือกผลิตภัณฑ์ในการแก้ไขปัญหานะครับ ก็คือหลีกเลี่ยงผลิตภัณฑ์ที่มีแอลกอฮอล์น้ำหอม แล้วก็สารเคมีปริมาณเยอะๆครับ ให้ใช้ผลิตภัณฑ์ที่เป็นแบบดับกลิ่นกายแบบสูตรอ่อนโยนครับ เราไม่รู้ว่าจะหาที่ไหนนะครับ แล้วก็รู้สึกว่าไม่มั่นใจว่า เอ๊ะ ในตัวที่เราเลือกตัวถัดมา หรือว่าตัวที่เราเห็นเนี่ย มันจะปลอดภัยกับเราหรือเปล่านะครับ ผมก็แนะนำนี่ครับ Refresh ครับ เป็นผลิตภัณฑ์ที่ปราศจากสารเคมีแอลกอฮอล์น้ำหอมนะครับ แล้วก็อ่อนโยนต่อผิวใต้วงแขนครับ ลดปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการแพ้การคันบริเวณรักแร้ รวมถึงเกิดตุ่มฝีหนองเกิดขึ้นครับ